ค่าแรงงาน นะค่าแรงงานนะคะ เขาก็คือความหมายมันก็คือการจ่ายค่าแรงหรือการลงแรงทำนะคะ การจ่ายค่าแรงหรือการลงแรงทำหรือที่เรียกว่าค่าตอบแทน หรือที่เรียกว่าค่าตอบแทนที่จ่ายให้พนักงาน เป็นรายวันรายชั่วโมงรายสัปดาห์ รายเดือนนะคะหรือที่เรียกว่า จ่ายตามรายชิ้นก็ได้ นะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนั่นคือค่าแรงทางตรงแล้วก็ค่าแรงทางอ้อม ค่าแรงทางตรงคือค่าแรงของคนงานที่มีหน้าที่ โดยตรงในการแปรสภาพวัตถุดิบให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปส่วนค่าแรงทางอ้อมนั่นก็คือ ค่าแรงของคนที่ไม่ได้ผลิตสินค้าโดยตรง เช่นผู้ควบคุม ผู้ตรวจสอบคนทำความสะอาดเป็นต้นนะคะต่อมา หน้าถัดไป จะเป็นการจดบันทึก หรือจดทะเบียนค่าแรง การจดบันทึกจดทะเบียนค่าแรงนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ หรือที่เราเรียกกันว่าบัตรตรงเวลาบัตรลงเวลานะก็จะมีชื่อนามสกุลแผนกแล้วก็เวลาทำงานชั่วโมง มีปกติมีล่วงเวลานะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นทะเบียนค่าแรงเหมือนกัน โดยทะเบียนค่าแรงนี้จะมีค่าแรงงานค่าล่วงเวลา ผสมเข้าไปในหนึ่งของเรื่องหักหน้าที่จ่ายภาษีแล้วก็เงินประกันสังคมจึงจะรวมเป็นเงินได้สุทธิออกมานะ กฎหมายกำหนดไว้ว่า กฎหมายค่าแรงงานกำหนดไว้ว่า นะกฎหมายค่าแรงงานจะกำหนดไว้ว่าการทำงานจะต้องทำไม่เกินวันละ8 ชั่วโมง หรือรวมแล้วไม่เกินสัปดาห์ละ48 ชั่วโมงนะฮะ ไม่เกินสัปดาห์ละ48 ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งนั่นก็หมายความว่าทำจันทร์ถึงศุกร์นะคะทำจันทร์ถึงศุกร์ทำได้วันละ8 ชั่วโมงนะ8 5ก็40นะคะต่อมามาดูในเรื่องของการทำงาน การทำงานนี้นะคะก็จะแบ่งไปด้วยของ ค่าล่วงเวลา ค่าล่วงเวลาในวันหยุดนะคะแล้วก็ค่าแรงในเรื่องของค่าแรงปกติ นะมาดู ในอัตราค่าแรงพิเศษนะคะ อาจารย์เอาชีทพิเศษมาให้ดูนะคะชีทพิเศษนี้นั่นคือเขาจะมาบอกเลยว่าอัตราค่าแรงและก็วันทำงานถ้าวันทำงานปกติ ก็คือวันอะไรวันจันทร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ต้องทำได้วันละ 8 ชั่วโมง ทำได้วันละ 8 ชั่วโมงนะคะค่าแรงปกติ วันละ 8 ชั่วโมงเขาจะคิดให้ในอัตรา 1 เท่าของค่าแรงอย่างสมมุติเราได้ 22 บาทต่อ 1 ชั่วโมง เราก็เอา 22 ไปคูณ 8 ได้เท่าไหร่คะ22 คูณ 8 ก็ได้100 กว่าบาทถูกไหมคะ นะแล้วก็มีเวลาของการทำงานล่วงเวลาอยู่ 2 ประเภท นั่นคือทำงานในวันหยุด และก็ทำงานนอกเวลาทำงาน ทำงานนอกเวลาทำงาน เขาก็จะเอาไปอยู่ในของวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันทำงานนั่นเอง ก่อนอื่นที่จะไปเรื่องของเวลานอก ทำงานกับ นอกเวลาของปกติเนี่ย เราไปดูในวันปกติก่อน วันปกติเนี่ย เราได้ค่าแรง 1 เท่าถูกไหมคะ นั่นคือทำงาน 8 ชั่วโมง แต่ถ้าทำงานเกิน 8 ชั่วโมง คุณจะได้ค่าล่วงเวลาทำงาน 1.5 เท่า 1.5 เท่าของอัตราค่าแรงปกตินะ 1.5 เท่าของค่าแรงปกติ นะ อันนี้คือการทำงาน ตามปกติและล่วงเวลาในวันปกตินั่นเอง ต่อมาถ้าเราทำงานในวันหยุดหรือวันที่เราพักผ่อนไม่ได้ทำงานเลย นั่นก็คือวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันที่บริษัทกำหนดให้หยุด เราจะได้ค่าแรงในวันนั้นน่ะ ในอัตราค่าแรง 2 เท่า ในอัตราค่าแรง 2 เท่า อย่างเช่นเราได้ 20 บาทต่อชั่วโมง เราก็จะได้เป็นอัตราค่าแรงวันละ 40 บาท โดยเอา 20 คูณ 2 เท่ากับ 40 บาทต่อชั่วโมงนะคะ รวมไปถึงถ้าวันนั้นคุณทำงาน 8 ชั่วโมงแล้ว แล้วคุณมี OT ออกไปหรือที่เรียกว่า overtime ที่มันเป็นล่วงเวลา เกินไปเนี่ย คุณจะได้ เพิ่ม คุณจะได้เพิ่มชั่วโมงนั้นเพิ่มเป็น 3 เท่า คุณจะได้ชั่วโมงนั้นเพิ่มเป็น 3 เท่านะคะ มาดูในการสรุป การคิดค่าแรงปกติเนี่ย เขาจะ เขียนไว้ว่า ค่าแรงขั้นต้น ค่าแรงขั้นต้น เท่ากับค่าแรงปกติบวกกับค่าแรงล่วงเวลา ดังนั้นคุณจะได้ เงินค่าแรงปกติ บวกกับล่วงเวลา อย่างเช่น คุณได้ค่าแรงวันนี้ 150 คุณทำล่วงเวลาไปอีก 50 คุณจะได้เป็น 200 นะคะ อันนี้เป็นค่าแรงขั้นต้น ในวันนั้นนะคะ กรณีถ้าลูกจ้างตอบได้ค่าตอบแทนเป็นเดือน เราจะคำนวณอัตราชั่วโมงล่วงเวลาตามกฎหมาย ดังนี้ โดยเอาอัตราค่าแรงที่เราได้เป็นเดือน หารด้วยจำนวนวัน หารด้วยชั่วโมง มันจะเกิดเป็นอัตราเงินจ้างต่อชั่วโมงนะจะจึงเกิดเป็นอัตราเงินจ้างต่อชั่วโมงนั่นเอง เช่น เดือนนี้ได้ 30,000 บาท เขาจะหาว่าทั้งเดือนเนี่ยเขาได้ค่าแรงชั่วโมงละเท่าไหร่ เราก็เอา 30,000 ตั้ง หารด้วย 30 วัน หารด้วยจำนวนชั่วโมงนั่นคือ 8 จึงเกิดเป็นเงิน 125 บาท จึงเกิดเป็นเงิน 125 บาทต่อชั่วโมงนะหากพนักงานทำงานล่วงเวลาในวันปกติอีกนะหากพนักงานทำงานล่วงเวลาในวันปกติอีก 1 ชั่วโมง เราก็เอา 125 บาท คูณ 1.5 นะคะคูณ 1.5 จึงเกิดเป็นเงิน 187 บาทจุด50 สตางค์ต่อชั่วโมง อันนี้เป็นการคิดค่าแรงขั้นต้นนะเป็นการคิดค่าแรงขั้นต้นของค่าจ้างงานปกติ หรือค่าแรงงานนั่นเองนะคะต่อมามาดูในเรื่องของตัวอย่างนะคะ มาดูในเรื่องของตัวอย่าง ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างในหนังสือนะคะจะเป็นตัวอย่างในหนังสือหน้าที่ 44 กับ 45 นะหน้าที่ 44 กับ 45 ตัวอย่างในหนังสือนี้ จะเห็นได้ว่าคุณมีจำนวนชั่วโมงตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยจำนวนชั่วโมงจันทร์ถึงอาทิตย์ และค่าแรงชั่วโมงละ 22 บาท 30 บาท 6 26 บาท 24 บาท 20 บาท เห็นไหมคะว่าแต่ละคนค่าแรงไม่เท่ากัน แต่ละคนค่าแรงไม่เท่ากัน เงื่อนไขเขาบอกว่า บริษัทเนี่ยทำงานสัปดาห์ละ 5 วัน ซึ่งเริ่ม 8 โมงถึง 5 โมงเย็นหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์กฎหมายไทยหรือกฎหมายแรงงานเนี่ยให้ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ถ้าเกินให้ถือว่าเป็นค่าล่วงเวลาหรือที่เรียกว่า overtime นะหรือที่เรียกว่า overtime จะมี 1.2 จะมี 1.5 นะคะในวันปกติ ถ้าเป็นวันหยุดคุณจะได้ค่าแรง 2 แรง ถ้าเป็นค่าล่วงเวลาวันหยุดคุณจะได้ค่าแรง 3 แรงนะเขาบอกมาหมดเลยเรามาดูหน้าที่ 45 นะคะ หน้าที่ 45 หน้านี้นะคะ หน้าที่ 45 เขาบอกว่านายกนกเนี่ยทำงานตั้งแต่จันทร์ ถึงอาทิตย์ จันทร์ถึงอาทิตย์ถูกไหมคะ ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดของเขา ดังนั้นวันปกติเขานั่นก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ลองสังเกตนะว่ามีอันไหนเกินเลข8ไหม มันมีจันทร์กับพระมีอังคารกับพฤหัสซึ่งเกิน8ชั่วโมง8ชั่วโมงนี้เกินมาอย่างละ1ชั่วโมง รวมไปแล้ว2ชั่วโมง เขาจึงเอาไปใส่ในตรงค่าล่วงเวลา 1.5 เท่านะหรือ1เศษ1ส่วน2นั่นเองจำนวน2ชั่วโมง นะคะค่าแรงปกติตรงนี้จำนวนชั่วโมงปกติตรงนี้นั่นคือจันทร์ถึงศุกร์รวมแล้วได้32ชั่วโมง นะคะส่วนล่วงเวลา2เท่า ล่วงเวลา2เท่าตรงนี้เขาทำเสาร์อาทิตย์ได้กี่ชั่วโมงได้9ชั่วโมง นะคะทำเสาร์อาทิตย์ได้9ชั่วโมง ดังนั้น ขอโทษ นะคะ ขอแก้ไขหนังสือนิดนึงเนาะ แก้ไขหนังสือนิดนึงนะคะเขาทำได้ ตรงนี้ นะคะทำได้13วันเสาร์ทำได้8นะคะวันเสาร์ทำได้8วันเสาร์ทำได้8วันอาทิตย์ทำได้5รวมแล้วเป็น13ชั่วโมง รวมแล้วเป็น13ชั่วโมงนะคะนั่นคือจำนวนชั่วโมงของเขาต่อมามาดูในค่า อัตราค่าแรง อัตราค่าแรงตัวนี้ นะค่าแรงปกติแล้วเขาบอกมาคือ22บาทคือค่าแรงปกติ แล้วค่าแรง 1.5 เท่าหรือเศษ1ส่วน2เนี่ย มันได้33บาทโดยเอา22 เอา22คูณ 1.5 มันจะได้ค่าแรง33บาทนะคะ ส่วน2เท่าก็คือเอา22คูณ2จะได้44บาท นะ หลังจากนั้น เงินได้ เนี่ยของค่าแรงปกติก็คือเอา32คูณ22 32คูณ22มันจะเกิดเป็นค่าแรงปกติหรือจำนวนเงินที่เราได้นั่นเองนะ ส่วนล่วงเวลา 1.5 เท่าหรือ1เศษ1ส่วน2เนี่ยมันก็คือเอา2คูณด้วย33 33คือค่าแรงอัตราปกติ แล้วคูณด้วย2มันจึงเกิดเป็นเงิน66บาท นะ ส่วนตัวนี้ ค่าแรงล่วงเวลา2เท่าก็คือเอา จำนวน13ชั่วโมง คูณด้วย 44 บาท ที่เราคิดแล้วคือเอา 22 คูณ 2 เท่ากับ 44 จึงเกิดเป็นเงิน 572 บาท รวมแล้วจึงเป็น 1,342 บาท อันนี้เงินค่าแรงที่เขาได้นะคะ เงินค่าแรงที่เขาได้ หลังจากนั้นตั้งแต่นายขจรศักดิ์ นายคเน นางงามขำ นางจิตเนี่ย เขาใช้วิธีการคิดวิธีเดียวกันหมดเลยนะคะ โดยดูว่าอันไหนเกิน 8 ชั่วโมง เขาก็จะเอาหักออกมาเป็นค่าล่วงเวลา บวกด้วยค่าล่วงเวลา 2 เท่าคือเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาจำนวนเงินทั้งหมดปกติตรงเนี้ย เนี่ยนะคะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลย รวมถึงรายได้ตรงนี้ รวมเนี่ย เอามาบวกกันแล้วจะได้เงินตรงนี้นะคะ เอามาบวกกันแล้วจะได้จำนวนเงินตรงนี้ นะคะอันนี้เป็นทะเบียนค่าแรงงานทางตรงนะ เป็นทะเบียนงานค่าแรงงานทางตรงนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นในกรณีที่เราไม่ได้หักภาษี ไม่ได้หัก ประกันสังคมนะต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของการทำงานอีกบริษัทหนึ่งโดยมีค่าแรง3เท่าเข้ามานะคะ โดยมีค่าแรง3เท่าเข้ามา ดังนั้นเดี๋ยวมีโจทย์พิเศษนะคะ โจทย์พิเศษตรงนี้